สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาที่ต้องพบกับก๊อตและ
น้อยหน่าค่ะ
กับรายการ
ชมชิม
ชิมครับคุณผู้ชม
หมู
ไม่อยากจะโม้เลยวันนี้บรรยากาศสุดยอดเลย
สุดยอดสโคยค่ะ
สุโก้ยเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อว่า
นัดพบชายทะเลค่ะ
เป็นร้านที่ต้องบอกว่า หนุ่มสาวจะต้องกุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกันละเซ่
อิจฉาละสิ
คุณผู้ชมครับ เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับและตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าบางปูก็ได้บางปู
อืม
แต่คนสมุทรปราการจะเรียกว่า บางแสนสอง
บางแสนสอง
ไม่รู้เหมือนกันแหละเขาเรียกกันน่ะเอาเป็นว่า ถามใครว่ามาบางแสนสองเนี่ยก็จะมาที่ร้านนี้ได้ง่ายๆนะฮะแล้วบรรยากาศน่ารักน่ารักเดี๋ยวเขาจะมีมุมเก๋ๆด้วยนะจะถ่ายไปให้ดู
อ๋อค่ะ อ๋อพี่ก๊อต
โอ้ยอะไรวะ
ข้างหลังนี่มันคืออะไรอะคะ
อ๋อจะบ้าไม่รู้จักอ่ะเนี่ยไม้ไผ่ไง ไม้ไผ่
ไม่ เขามีไว้ทำอะไรพี่มันเป็น
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าเขื่อนที่แบบว่ากันแบบคลื่นเวลาซัดจังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่มีพื้นดินหายไปในทุกปีทุกปีเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบตรงไหนที่เขาพอสร้างเขื่อนไม่ได้ป้องกันได้เนี่ยเขาก็จะทำอันนี้เป็นเขื่อนแบบว่าเขื่อนธรรมชาติอะเขื่อนเบาๆที่แบบว่าไม่ให้คลื่นมันมาซัดพื้นดินไป
อืม อ๋อค่ะ ไม่ให้คลื่นมันแรง
แต่ที่สำคัญเขาบอกว่า
โอ้ยพี่ก๊อตระวังตก
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ตกไปซะบ้างจะได้ดีแต่ที่สำคัญเนี่ยคือ ที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเขามีโครงการปลูกป่าชายเลน
อ๋อ
ตามพระราชดำริเลยโครงการพระราชดำริเพราะฉะนั้นเขื่อนเนี่ยก็จะรักษาต่อป่าชายเลนไปด้วยในตัว
อ
ไม่ให้เขื่อนคืรับคลื่นเข้ามาซัดป่าชายเลนเนี่ยเป็นไงดูมีความรู้ไหม
ม เป็นความคิดของ
อ้าวจริงๆนี่เป็นโครงการคงไม่ใช่เป็นโครงการของพระราชดำริแต่อันเนี้ยคือชาวสมุทรปราการเนี่ยเขาก็พยายามที่จะต่อสู้กับธรรมชาติแหละว่างั้นเถอะเราเป็นชาวริมทะเลไงก็ต้องต่อสู้กับชาวทะเลนะ
ชาวบ้าน อ๋อค่ะ โอ้
เอาเป็นว่าครับคุณผู้ชม
ความรู้ใหม่ค่ะ
ร้านนี้นะให้เต็ม10สำหรับบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะให้คะแนนอาหารคุณผู้ชมครับเบรกหน้านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับเจ้าของร้านว่าเจ้าของร้านเนี่ยน่ารักมากเป็นคู่สามีภรรยาที่แบบว่ากัดก้อนเกลือกินกันมานะ
อ่าใช่แล้ว โอ้ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
เสื่อผืนหมอนใบทุกวันนี้เหลือแต่เสื่อแล้วหมอนหายไปแล้วโดนขโมยไป
อ้าว ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เราไม่ใช่เหรอ
แหม่นี่ก็พูดกันไปหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพบกับเจ้าของร้าน
รสชาติอาหารเนี่ย ใช่แล้วก็รวมไปถึงรสชาติอาหารเนี่ยนะคะต้องติดตาม
ก็พูดง่ายๆว่าคุณผู้ชมที่แนะนำมาเขาบอกว่าอาหารสดใหม่อาหารทะเลอร่อยรสชาตินี่จัดจ้านแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่ามีสไตล์เป็นของตัวเอง
อืม
เช่นปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ย เขาไม่ทอดน้ำปลาธรรมดาเขาทอดน้ำปลาวานด้วย
ฮะ
เอางงเลยนะฮะท่านผู้ชมงง
ปลาฉลามด้วยหรือเปล่าคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกหน้าพบกันครับกับเราสองคนครับชมชิมครับ
<laughs> ชมชิมค่ะไปแล้วทะเล สาธุ
ท่านผู้ชมครับและนี่เป็นบรรยากาศในร้าน
นัดพบชายทะเลค่ะ
ดีมากมาก ผมอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก
ค่ะ
อยากจะนอนหลับสักงีบหนึ่ง
โอ้อย่าพึ่งพี่
ลมเย็น
ทำงานก่อน
ทำงานก่อนนะฮะแล้วตอนนี้เรานั่งอยู่กับแขกรับเชิญสองท่านเลยครับวันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเจ้าของร้านนะครับนัดพบชายทะเลนะครับต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่
สวัสดีค่ะ
คุณออฟนะฮะแล้วก็คุณใหม่
ะ ใหม่
ค่ะสวัสดี
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสามีภรรยากันนะครับก็ต้องสอบสวนสักนิดนึงนะฮะว่าแต่งงานกันมากี่ปีแล้วนะฮะ
ไม่ใช่
ทำไม
เปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ไหม <laughs> เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
ถ้าวันที่6พฤษภานี่ก็ครบปีค่ะพอดี
ครบ1 ปี
ใช
เป็น่ร้านน้องใหม่คุณผู้ชมครับแต่อยู่ในทำเลที่ต้องบอกว่าสุดยอด
สุดยอดมาก
คุณอ๊อฟครับตรงนี้เขาเรียกอะไรครับแถวนี้เขาเรียก
แถวนี้เขาเรียก บางแสนสอง
คนสมุทรปราการรู้จักในนามบางแสนสองจริงๆมันอยู่ในประมาณอยู่ในบางปู
120,000
บางปู
ใช่เขตบางปู
นะอยู่ในอำเภอบางปูนะ
ถ้าถัดไปอีกไม่ไกลนี่เป็นบางแสนสามหรือ
อยู่ติดเอา
เป็นบางแสนสามเดี๋ยวมาสอกกลับหลังสวนแต่บ้าแล้วไม่ใช่เลยไปดูตลาดปากน้ำ
เปล่าคะ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะซื้อปูเค็มกลับบ้านกันนะครับที่ตลาดปากน้ำมีปูเค็มอะไร
อืม
ของทะเลสดค่ะปากน้ำ
สลดสดเลยใช่ไหมครับวันนี้นะครับเราตั้งใจที่จะมาร้านนี้เพราะว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยแนะนำมาบอกว่าร้านนี้นะ
ค่ะ
อาหารเขาไม่ธรรมดาคุณผู้ชมครับ คืออาหารทะเลเนี่ยธรรมดาถือว่าธรรมดาเช่นปลาเนี่ยครับปลาแต่เขาสามารถที่จะนำวัตถุดิบปลาเหล่านี้มาทำให้มันดูไม่ธรรมดา
อืมจริงเหรอคะ
แต่ก่อน จริงแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยนะนอนทั้งงีบได้ไหม
โอ้
เอาเตียงมาเตียงพับมา
เฮ้ย โหนี่ก็จะหลบไป
มันเย็นสบายจริงๆเลยนะคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเบรกหน้านะครับก๊อฟกับน้อยหน่านะครับจะทำการชมชิมครับดูซิว่าร้านนี้เนี่ย อาหารเขาจะเจ๋งจริงหรือเปล่า
ใช่ต้องมาพิสูจน์กันค่ะ
สักครู่ครับ